สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องคน เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็จะพูดผิดอยู่เรื่อยนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ขณะนี้เราอยู่ที่วัดขามน้อยนะท่านผู้ชมเนาะ นกบินว่อนเลยท่านผู้ชมดู นกเยอะนะครับท่านผู้ชม ก็บินกันใหญ่เลยนะท่านผู้ชม บรรยากาศร่มรื่นนะท่านผู้ชมเนาะที่นี่นะครับ เห็นนกบินไหมท่านผู้ชมนกบินเยอะแยะเลยดู บรรยากาศร่มรื่นนะท่านผู้ชมเนาะ ต้นไม้ก็เยอะนกก็เยอะนะท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมนกเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชมเนาะ แม่ตะเคียนทอง เห็นไหมท่านผู้ชมสวยนะ เหมือนเรือเลยนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่จะมาขอตัวเลขมาทำบุญที่วัดได้นะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้แอดมินก็เดินทางมา ก็มาเป็นสะพานบุญนะท่านผู้ชม จะมาขอตัวเลขขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชมนะครับ ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงด้วยนะครับท่านผู้ชม ฝากช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงไว้ในอ้อมใจท่านผู้ชมด้วยนะท่านผู้ชม รวมทั้งคนใกล้ชิดรวมทั้งคนรู้จัก รวมทั้งพี่น้องนะท่านผู้ชมเนาะ เราจะเข้ามาดูตัวเลขกันนะท่านผู้ชม คลิปนี้เราขอคลิป เราขอตัวเลขสองตัวตรงๆนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนใครที่อยากดู สามตัวตรงก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามและเข้าไปดูที่ช่องคนส่องเลขนะครับท่านผู้ชม ที่แอดมินดูแลอยู่ทั้งสองช่องนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนคลิปนี้เราก็จะมาขอสองตัวตรงกับแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชม แต่เราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ สวยไหมท่านผู้ชม สวยเนาะเหมือนท่านผู้ชมได้มาดูเองเลยนะแอดมินก็ถ่ายทอดบรรยากาศสวยๆแบบนี้ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะครับ เดี๋ยวเข้าไปขอตัวเลขกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทองเปิดหูเปิดตาให้ด้วยเด้อแม่ตะเคียนทองนะ ไปเห็นสองตัวตรงๆเลขท้ายสองตัวล่างตรงๆเลยนะแม่ ในคลิปนี้เนาะเมื่อกี้เราก็ขอสามตัวตรงๆไปแล้วเนาะ งวดนี้เราก็มาขอสองตัว เดี๋ยวนะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทอง ไปปรากฏตัวเลขให้ด้วยนะแม่นะ ไปเห็นสองตัวตรงๆนะแม่นะ ขอให้เขียนตัวเลขให้ด้วยเด้อแม่จ๋า เดี๋ยวมาดูตัวเลขกันนะท่านผู้ชม ขอสองตัวตรงๆเลยนะแม่จ๋า เอาชัดๆเด้อแม่เด้อ แล้วก็ขอให้มีคนติดตามช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงกันเยอะๆด้วยนะแม่ ขอให้หวย ขอให้ตัวเลขที่ให้มา ขอให้เห็นชัดเจนแล้วก็ขอให้ถูกเอ็มมดมาเยอะแยะเลยท่านผู้ชมคราวนี้นะ ตัวนั้นเป็นรังมดนะท่านผู้ชม สาธุแม่เขียนตัวเลขให้หน่อยเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมมดก็เยอะนะท่านผู้ชม มดออกมาจากไหนเยอะแยะท่านผู้ชม เต็มไปเลย จะให้แอดมินมองหาตัวเลขก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะมดก็เยอะเนาะ เดี๋ยวนะ สาธุ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมทำไมมด ขอให้เห็นสองตัวชัดๆนะแม่ ขอสองตัวคลิปนี้ขอสองตัวนะแม่จ๋า เนี่ย อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมองตัวเลขก่อนนะท่านผู้ชม มดก็มานะท่านผู้ชมเนาะ สาธุแม่ตะเคียนทองเปิดหูเปิดตาเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกด้วยนะครับ ค่อยมองเห็นตัวเลขชัดเจนด้วยนะแม่จ๋า ขอให้ตัวเลขที่ออกขอให้ลูกมองเห็นชัดเจน นะแม่นะ ขอสองตัวตรงๆเลยนะแม่นะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม ตัวเลขยังไม่ชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดมินจะเอาแป้งใส่อีกดีกว่านะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทองช่วยเขียนตัวเลขให้ลูกด้วยนะแม่ เดี๋ยวนะท่านผู้ชม ค่อยๆดูนะท่านผู้ชมค่อยๆดูค่อยๆรูปเนาะ สาธุแม่ตะเคียนทองช่วยเขียนตัวเลขสองตัวตรงๆให้ด้วยนะแม่นะ ขอให้เห็นตัวเลขชัดๆนะครับ เพราะแฟนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเนาะ ก็จะได้มองเห็นนะแม่นะอ๋อตัวเลขขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม แต่ตัวนี้ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เห็นไหมตัวไหนท่านผู้ชม ตัวเลขอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ ขอรูปอีกนิดนึงนะแม่ เพื่อจะได้มองเห็นชัดเจน เห็นไหมท่านผู้ชม มองไปเหมือนเห็นเลขสามนะท่านผู้ชม ใช่ไหมท่านผู้ชมดูสิ เดี๋ยวนะ เอ็ดมินรูปดูอีกรอบหนึ่งดีกว่าท่านผู้ชม ตัวเลข ตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม สามห้าห้าสามนะท่านผู้ชมเนาะ สามห้าห้าสามนะครับ ถ้าแอดมินตาไม่ฝาดเนาะ สามห้าห้าสามนะท่านผู้ชม ถ้าแอดมินตาไม่ฝาดนะท่านผู้ชมเนาะสามห้าห้าสามนะท่านผู้ชม ถ้าเห็นตัวไหนตอนตัดต่อแอดมินจะเขียนไว้ให้อีกนะท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้พูดนะครับ แต่เราจะ เวลาตัดต่อถ้าเห็นตัวเลขชัดเจนแอดมินก็จะ เขียนให้นะท่านผู้ชม ดูตัวที่ไม่ได้พูดด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะบางทีตอนตัดต่อมันอาจจะเห็นชัดเจน กว่าตอนถ่ายนะท่านผู้ชม แต่แอดมินว่าสามห้าห้าสามมันอยู่ตรงนี้ น่าจะใช่ น่าจะใช่นะท่านผู้ชมเนี่ยตัวเลข เห็นเหมือนกันหรือเปล่าครับเดี๋ยวจะซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆ สามห้าห้าสามนะท่านผู้ชม ทำไมตัวเลขขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเหรอท่านผู้ชม แม่จ๋าเอาแค่สองตัวนะแม่นะ คลิปนี้ลูกขอสองตัว ขอสองตัวล่างนะแม่จ๋า อยู่ตรงนี้นะครับตัวเลขเนาะ ที่แอดมินมองเห็นนะ แปลกท่านผู้ชม อ๋อ ชัดขึ้นมาอีกแล้ว สามห้าห้าสามนั่นแหละท่านผู้ชมไม่ผิดนะ สามห้าห้าสาม ถ้าไม่สามห้าห้าสามก็เป็นสามหกหกสามนะท่านผู้ชม เนาะ แต่มองไปตรงนี้เห็นเลขห้าชัดเจนนะท่านผู้ชมเห็นไหม ชัดนะตรงนี้เลขห้าเนาะท่านผู้ชม ตรงนี้เลขห้าชัดนะ ชัดกว่าตอนทีแรกด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะแต่แอดมินจะรูปอีกรอบหนึ่งดีกว่า แต่ตรงนี้เลขห้าชัดมากเลย สาธุแม่ตะเคียนทอง เปิดหูเปิดตาเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกด้วยนะแม่ ถ้าตัวนี้ออกก็เขียนให้ชัดเจนนะแม่นะ จะได้ซื้อไม่ผิดพลาดนะแม่นะ ตัวที่อยู่ก่อนเลขห้าน่ะมัน มันไม่ค่อยชัดนะท่านผู้ชม เสียงแมวที่ไหนร้องท่านผู้ชม น่ากลัวจัง แต่เลขห้าชัดมากนะท่านผู้ชมตรงนี้นะ ห้าอะไรเนาะเดี๋ยวนะ ห้าอะไรแต่เลขห้าน่ะชัดจริงๆนะท่านผู้ชมตรงนี้ดู แต่ตัวที่ก่อนห้าน่ะมัน บางทีก็เหมือนเลขสองนะท่านผู้ชม เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะเอาที่ตามสายตาแอดมินเห็นนะท่านผู้ชมเนาะ สองห้าห้าสองสามห้าห้าสามนะท่านผู้ชม สองคู่ชุดแค่นี้แหละท่านผู้ชมเนาะ สองห้าห้าสองสามห้าห้าสามนะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขชัดเจนอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ สองห้าห้าสองสามห้าห้าสามนะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ กับภาพบรรยากาศสวยๆที่วัดบ้านขามน้อยนะท่านผู้ชม ใครจะมาขอตัวเลขใครจะมาขอพรใครจะมาทำบุญ ก็เชิญนะครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับตัวเลขแอดมินก็ให้ไปแล้วนะท่านผู้ชมจำกันได้หรือเปล่าท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับเก็บไปเป็นแนวทางในวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกสามนะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงด้วยนะครับท่านผู้ชม ฝากช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงไว้ในอ้อมใจท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าบ๊ายบาย